สื่อกัมพูชารายงานข่าวด่วน อ้างไทยมีแผนโจมตีสองพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ ขณะที่กระทรวงมหาดไทยกัมพูชาจ่อยื่นคำร้องต่อนานาชาติ เรียกร้องความรับผิดชอบจากเหตุปะทะบ้านเปรนจันทร์ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที สำนักข่าว Fresh News สื่อกัมพูชา รายงานข่าวด่วนอ้างไทยเตรียมโจมตีในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยในเนื้อหาข่าว Fresh News ระบุว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แจ้งกับ Fresh News ว่า กองทัพไทยกำลังเตรียมการโจมตีสองพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ ด้านขแมไทมส์ระบุเช่นกันว่ารายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ซึ่งระบุว่าไทยมีแผนโจมตีฐานที่มั่นกัมพูชา แพร่กระจายอยู่บนสื่อและสื่อสังคมออนไลน์ พร้อมทั้งระบุว่าหากรายงานเหล่านี้ได้รับการยืนยัน และสัญญาณเบื้องต้นทั้งหมดชี้ไปในทิศทางนั้น จะถือว่าไทยละเมิดถ้อยแถลงที่ลงนามร่วมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์อย่างร้ายแรง รายงานข่าวจากสื่อกัมพูชามีขึ้นหลังช่วงบ่ายวันที่ สิบหก พฤศจิกายน นายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่า ในระหว่างการหารือกับผู้นำสหรัฐกัมพูชาและไทย ทั้งหมดเห็นตรงกันในการให้คำมั่นสัญญาว่าจะรับประกันการบังคับใช้ข้อตกลงสันติภาพกัวลัมเปอร์อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเห็นชอบร่วมกันถึงความจำเป็นในการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ โดยไม่นำประเด็นความร่วมมือทางการค้ารูปแบบใดก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนที่อันวาจะทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณผู้นำสหรัฐที่สนับสนุนการแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่ ท่าทีของอันวามีขึ้นหลังมีรายงานเรื่องการระงับการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐ แต่ในระหว่างการให้ข่าวก่อนหน้านี้ ทรัมป์ไม่ได้พูดถึงจดหมายแจ้งระงับการเจรจาจากสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ รวมทั้งไม่ได้มีการระบุถึงกรณีดังกล่าวบนเว็บไซต์ของสำนักงานผู้แทนการค้าและทำเนียบขาว กัมพูชาจ่อร้องนานาชาติเหตุปะทะบ้านเปรนจันทร์ ด้านเพจกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาโพสต์วิดีโออ้างเป็นภาพจุดที่พลเรือนเสียชีวิตหลังถูกปืน เอ็ม สิบหก ของฝั่งไทยยิงใส่ พร้อมทั้งเผยภาพการชันสูตรพลิกศพซึ่งทำภายใต้การสังเกตการณ์ของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน รวมไปถึงกระสุนที่ผ่าตัดออกจากร่างผู้เสียชีวิต และรอยกระสุนตามจุดต่างๆในพื้นที่เกิดเหตุ ก่อนหน้านี้สื่อกัมพูชารายงานอ้างโฆษกกระทรวงมหาดไทย ระบุว่าทางการกัมพูชาดำเนินการตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุประทะบริเวณหมู่บ้านเปรนจันทร์ จังหวัดบันเตียเมียนเจียตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุให้มีพลเรือนเสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บอีกสามคน โดยมีคณะ เอ โอ ที และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้าร่วมด้วย โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชายืนยันว่าเมื่อกระบวนการสืบสวนเสร็จสิ้น และมีหลักฐานเพียงพอตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้ว กัมพูชาจะพิจารณายื่นคำร้องต่อหน่วยงานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง เพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบและความยุติธรรมให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ